สวัสดีครับ มีหลายท่านสงสัยนะครับว่าทำไมประตูของ มาสด้า สอง เนี่ยมันปิดยากจัง จริงๆแล้วมันไม่ได้ปิดยากหรอกครับ คือวันนี้ผมจะมาสาธิตให้ดูว่าปิดยังไงมันถึงจะแน่นสนิทนะครับ เริ่มจากประตูฝั่งคนขับก่อน เปิดมานะครับ หากว่าท่านดันอย่างนี้ มันก็ปิดสนิทครับ ให้เรากะที่ขยักสุดท้ายนะครับ ขยักสุดท้ายมันก็จะเด้งปิดสนิทเลย ดัน ดันแค่นิดเดียว เห็นไหมครับ สนิท เห็นไหมฮะ สัญลักษณ์ไม่ขึ้น ทีนี้มาดูประตูหลังกันบ้างครับ ประตูหลังมีหลายคนบ่นว่าปิดยาก ไม่ไป ไม่เข้า ต้องออกแรงนิดนึงครับ ขยักสุดท้ายดันไปเลย ปึ๊บ เข้าแล้วครับ ทีนี้มาดูที่ประตูหลังเจ้าปัญหากันบ้าง ประตูหลังนะครับ เมื่อเรากดเปิดมาตรงนี้นะครับ สวิตช์มัน พอกดปุ๊บ มันจะมีเสียง เสียงของมันเมื่อกดแล้วมันจะดังจึ๊ดนะครับ ลองฟังดู เห็นไหมฮะ กดอีกที แล้วถ้าเกิดว่าเรากดแล้วเนี่ย เราจะ เราต้องคอยสังเกตเสียง ฟังเสียงของมัน เวลาที่เรากดไปจึ๊ด มันจะอยู่ประมาณสักวินาทีครึ่ง หรือครึ่งวินาทีแล้ว ไอ้ระบบล็อกมันก็จะกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง กดอีก กดใหม่นะครับ ได้ยินเสียงไหมฮะ เอาใหม่ มันจะดังชาอย่างเงี้ยครับ ก็คือพอมันดังอย่างนี้ปุ๊บ เราก็สามารถปล่อยประตูปิดลงไปได้ นี่นะครับ แค่นี้ก็ปิดแน่นครับ เนี่ย งัด งัดขึ้นมาแค่นิดเดียวแล้วปล่อย แค่นี้ก็เข้าแล้วฮะ นะครับ กด แล้วก็ปล่อยสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็แค่นี้ครับ ง่ายๆ เอาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดใหม่ให้ดูนี่นะครับ ช่องว่างตรงนี้นะฮะ นิดเดียวเอง เห็นไหมครับ ปิดง่ายมากครับ ใครว่าปิดยาก ลองทดสอบดูนะครับ